ดี๋ยวจะพามาดูรถเข้าใหม่คันนี้สวยมาก ไม่ต้องใช้เงินออกรถเป็นตัวเบาะผ้าสีดำแล้วก็เดินด้วยด้ายสีขาวนะครับ หลายท่านเนี่ยถามว่าถ้าเกิดไม่เอาแคลิบอยเนี่ยทำเป็นส่วนลดได้ไหม ตรงนี้บอกเลยว่าไม่ได้ออดและสามารถที่จะเอาไปขายเองได้ ตรงนี้อันว่าเป็นกำไรให้กับคุณลูกค้าด้วย มีสี่ประตูเข้าใหม่คันหนึ่งนะครับ ผ่อนหมื่นเดียวต่อสัญญาแล้วก็ที่สำคัญนะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถ เดี๋ยวจะพามาดูรถเข้าใหม่คันนี้สวยมาก ตัวนี้นะฮะเป็น Revo สองจุดสี่ ตัว E PRERUNNER สี่ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เป็นตัวรถปี สองพันสิบเก้า ไมล์หลักหมื่นไม่เกินแสนนะสำหรับตัวนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สภาพตัวรถเนี่ยสวยกิ๊บเลย เดิมสนิททั้งคันไม่เคยมีการชนหรือเคลมอะไรหนักๆมาแน่นอน ตัวหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นโฉมสุดท้ายเขาเรียกว่าเป็นตัวหน้า เอ สี่ ซึ่งได้เป็นตัวหน้าล็อกโคแบบนี้มาแล้ว แล้วก็ไฟเนี่ยจะเป็นตัวหลอดไส้แบบธรรมดาคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันหน่อยฮะ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ในรหัส สอง จี ดี ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แบบหกสปีด ตรงนี้นะครับก่อนส่งมอบเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ระบบไฟ ระบบเบรกทุกอย่าง เรามีการเช็คให้ใหม่หมดก่อนที่จะส่งถึงเจ้าของคนใหม่นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ รถพวกนี้ต้องมีการรับประกันโครงสร้างมีการรับประกันหลังการขาย เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราดูแลให้หมด เครื่องสวย บอดี้เดิม ตัวถังดี สีบางๆ น็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงหลังแผงเครื่องยนต์ทุกอย่างอยู่ครบ แล้วก็ตัวจุดสำคัญเลยก็คือแผ่นเพจกับสติ๊กเกอร์มอกก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็ครบทั้งคู่เลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวบอดี้ด้านหน้า รถส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นสี่ประตูตัวสูงเนี่ยเราก็จะเน้นตัวแบรนด์หลักจะเป็นส่วนมาก ไม่ใช่ว่ายี่ห้ออื่นเราไม่มีนะ มีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเน้นในเรื่องตัวการจัดไฟแนนซ์แล้วก็เอาแบบไม่ต้องใช้เงินออกรถ พร้อมกับได้สิทธิประโยชน์เงื่อนไขพิเศษเนี่ยโตโยต้าอาจจะมาเป็นหนึ่งหนึ่งในลำดับแรกๆสีด้านข้างเดิมสวยเสมอกันจะรดทั่วทั้งคันนะฮะ แล้วก็ยางจะมีการเปลี่ยนใหม่ใส่เป็นตัวมิเชลินสี่เส้น อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์สำหรับใส่กับตัวรถกระบะยกสูงแบบนี้ แล้วก็ภาษีพรบต่อให้เป็นปีหน้าแล้วเรียบร้อย ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างครับสำหรับโฉมเก่าแบบนี้เนี่ยด้านบนเนี่ยจะมีการตัดด้วยโครเมียมอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวโฉมใหม่ในที่มันเป็นตัว Z Edition เนี่ยหรือว่าจะเป็นเรียกว่าตัว Entry เนี่ยมันจะเป็นตัวสีดำด้านกลมกลืนไปกับตัวกระจกมองข้างแบบนี้แหละคราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวภายในกันบ้างฮะ ภายในสำหรับตัว E เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ย Airbag มีให้ครบทุกจุด แต่คราวนี้เนี่ยด้วยสาวว่ามันเป็นตัวโฉมใหม่และเบาะเนี่ยก็จะเป็นตัวเบาะผ้าสีดำและก็เดินด้วยด้ายสีขาวนะครับ เครื่องเล่นพื้นฐานเนี่ยมีอะไรทุกอย่างมาดีหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี และก็ตัว เอ ยู เอ็กซ์ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า คันนี้สาวว่าไมล์จะอยู่ประมาณ แปดหมื่นกว่าโลสำหรับตัวรถปี สิบเก้า สี่ ประตูอายุตัวรถ ห้า ปี หก ปี ใช้งานไม่ถึงแสนถือว่าน้อยมาก ซอกด้านข้าง ซอกด้านใดทุกอย่างเดิมหมด แล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยจะมี ใส่แครี่บอยมาให้ด้วย หลายท่านเนี่ยถามว่าถ้าเกิดไม่เอาแครี่บอยเนี่ยทำเป็นส่วนลดได้ไหม ตรงนี้บอกเลยว่าไม่ได้ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าถอดและสามารถที่จะเอาไปขายเองได้ ตรงนี้อันว่าเป็นกำไรให้กับคุณลูกค้าด้วย แต่อย่างบางคนเนี่ยสำหรับตัวรถใหญ่แบบนี้มันก็สามารถที่จะกันแดดกันฝนได้ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นของแท้ด้วยเห็นไหมฮะ ไม่ใช่เป็นตัวของก๊อปถ้าเกิดอย่างของก๊อปว่าไปอย่างหนึ่งและสีเนี่ยมันก็ทำเป็นตัวสีเดียวกับสีพื้นรถมาอยู่แล้ว คราวนี้ด้านท้ายฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยจะเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี แล้วก็มือเปิดฝาท้ายจะเป็นแบบโครเมียม ไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับใช้งานได้ตามปกติ กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ สอง จุด อันนี้น่าจะเป็นการทำเพิ่ม เพราะว่าของเดิมสำหรับตัว E เนี่ยคือมันจะไม่มี แล้วก็สำหรับตัวกุญแจไขแคลิบอยล็อกแคลิบอยอะไรพวกนี้ใช้งานได้ตามปกติหมดเลยนะฮะ เปิดใช้งานเนี่ยก็เป็นใน step แบบนี้ แต่ถ้าเกิดอย่างเราอาจจะต้องการความนิ่มความนุ่มนวลมากกว่านี้ก็สามารถเอาไปทำเพิ่มเติมได้ อย่างเช่นการปูตัวหนังแม็กไลเนอร์ใหม่นะฮะหรืออาจจะทำเป็นตัวพัดลมต่อกับไฟของตัวแอร์ตู้ก็สามารถที่ทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพตัวสี่ประตูอีกคันหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาสำหรับในเดือนตุลาคมนี้ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับสบาย ผู้หญิงก็ขับได้ ภรรยาเราก็ขับได้คุณพ่อเราก็ขับได้นะครับเพราะนั้นคันนี้ปี สิบเก้า เอาไปในราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีนะครับ อย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แม้แต่สตางค์เดียวอ่านะฮะส่วนถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเซ็นเอกสารนะถึงหน้าบ้านไม่มีการเสียค่าบริการอะไรเลยทั้งสิ้น แม้แต่บาทเดียวเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเกิดอย่างรถอนุมัติแล้ว มีบริการจัดส่งมอบรถถึงหน้าบ้านด้วยเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าเกิดสนใจก็โทรติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือว่า ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้และเดี๋ยวหวังว่ายังไงเร็วๆนี้ น่าจะเจอเจ้าของใหม่ไม่เกินเดือนนี้แน่นอน และเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ